สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งหนูน้อยกันเนาะจ้า มื้อนี้ได้หนูน้อยมาสามตัว เพิ่นออกจากคอกมา เพิ่นออกจากท้องแม่มาเนาะ ก็ออกมาได้หลายมื้อแล้วล่ะจ้า เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิพามาแยกเพศกันเนาะจ้า ว่าตัวใดเป็นตัวผู้ ตัวใดเป็นตัวแม่เนาะ สำหรับตัวนี้ได้มาสามตัว ตัวแม่เพิ่นสิบ่มีสีดำอยู่ตรงนี้เนาะ นี่เฮาก็เห็นบ่มีสีดำอยู่ตรงใต้ท้องใต้หางนี่ อันนี้ตัวแม่จ้ะ อีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ตัวแม่คือกันเนาะจ้า ได้สามตัว ตัวแม่สิบ่มีสีดำ อันนี้ตัวผู้ ตัวผู้สิมีสีดำเนาะจ้า อยู่ตรงใต้หาง ใต้ตรงนี้นิดนึง นี่เฮาสิสังเกตเห็นสีดำเนาะจ้า มื้อนี้ได้สามตัว ก็สิได้ตัวแม่สองตัว ตัวผู้ตัวหนึ่งจ้า เพิ่นก็เริ่มหาแม่แล้วล่ะ <laughs> ตัวนี้สิเป็นตัวผู้ มันสิมีสีดำๆ อยู่ตรงนี้จ้ะ นี่เฮาสิสังเกตเห็นเลย ตัวแม่สิบ่มีเนาะจ้ะเนาะ ตัวแม่สิเป็นขาวไปเลย สิบ่มีจุดดำๆ เนาะจ้ะ จ้า สำหรับคลิปแยกเพศมื้อนี้ก็เสร็จแล้วเนาะจ้า แยกเพศหนู เฮาสามารถแยกได้แต่น้อยๆ เลย เฮาเบิ่งได้เลยจ้า จ้า สำหรับผู้ใดมักคลิปแยกเพศหนูน้อยเนาะจ้า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ไปก่อนจ้า บ๊ายบายจ้า สวัสดีจ้า